เยอะจริงๆนะครับผม บางคนก็ไม่ได้เดิน ก็วิ่ง บางคนไม่ได้วิ่งก็เดินนะครับ แล้วแต่ถนัดของใครของมันนะทุกคน ออกกำลังกายนะทุกคนนะครับ วิ่งรอบสวนนี่ก็หลายกิโลนะทุกคน ถ้าใครไม่เคยวิ่งนี่รอบเดียวนี่ จอด <laughs>
พี่ครับขอโทษนะครับ
ครับก็จะมีเจ้าหน้า สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเวิร์สพูทุกคนนะครับผม คลิปนี้ต้อมกาอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับผมนะตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่6 โมงนะครับผมโอ้โหมืดเร็วจังทุกคนช่วงนี้นะครับ นี่นะครับผมนะบรรยากาศอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับผมก็เต็มไปด้วย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผมที่มา เดินมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับผม วันนี้ก็สังเกตว่าเห็นเยอะมากนะครับผมนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้โหทุกคนบรรยากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ นี่นะครับผม ต่างชาติเยอะมากนะครับผมมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ดูทุกคนลมหนาวมาแล้วนะครับ โอ้โหทุกคน อากาศนี่เย็นสบายมากนะครับผม เย็นมากนะครับ นี่คือคนต่างชาติเยอะมากนะครับผมมา วิ่งออกกำลังกายนะครับ โอ้โห ทุกคน นี่นะครับผมนะ เป็นสวนที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผมนะ ในย่านนี้นะครับ สวนเบญจกิติยังไม่เยอะเท่าสวนลุมพินีนะทุกคน สวนลุมพินีนี่เป็นสวนสำหรับวิ่งออกกำลังกายจริงๆนะครับผม นี่ มาทีไรก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะทุกคน อากาศช่วงนี้ก็เหมือนว่าแหละทุกคน เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศก็เย็นๆ มีลมพัดนะครับผม ก็ทำให้มืดเร็วนะทุกคน ช่วงนี้ 6 โมงนี้ โอ้โห มองเกือบไม่เห็นอะไรแล้วทุกคน 6 โมงนะครับ ปกติ 6 โมงนี่ยังเห็นพระอาทิตย์อยู่นะครับผม แต่ช่วงนี้นี่มืดเร็วนะครับ
ไปลงบางแสน 42
โห ทุกคน ต่างชาติเยอะมาก วิ่งออกกำลังกายทุกคน ป๊าด พี่น้อง <laughs> เยอะจริงๆนะครับผม บางคนก็ไม่ได้เดินก็วิ่ง บางคนไม่ได้วิ่งก็เดินนะครับ แล้วแต่ถนัดของใครของมันนะทุกคน ออกกำลังกายนะทุกคนนะครับ วิ่งรอบสวนนี่ก็หลายกิโลนะทุกคน ถ้าใครไม่เคยวิ่งนี่รอบเดียวนี่ จอด <laughs> พี่ครับขอโทษนะครับ ครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมนะคอยดูแลความ เรียบร้อยอยู่นะครับผมนะความปลอดภัยให้กับผู้คนที่มาวิ่งออกกำลังกายนะทุกคน วิ่งก็อาจจะ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอากาศมัน เย็นนะครับผม อากาศเย็นนะครับทำให้ เหงื่อที่มันออกมามันก็ เย็นไปในตัวเลยทุกคนไม่เหนื่อยนะครับ โอ้โหต่างชาติ <laughs> นี่ทุกคนนี่ โอ้โหสุดจริงๆนะครับ สุดจริงๆทุกคน พี่ๆคนไหนที่เคยมาวิ่งที่สวนลุมพินีนะครับผมแล้วก็ คอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับผมว่า วิ่งได้กี่รอบนะครับผม ถ้าให้ต้อมวิ่งนี่น่าจะรอบหนึ่งน่าจะไม่ไหวนะครับ
Вот, тут где-то даже парочка пробегала, у которых икры накачаны больше, чем я.
เดินเล่นช่วงนี้ก็เพลินดีนะทุกคน อากาศมันเย็นนะครับ นี่ทุกคนต่างชาติ <laughs> โอ้ จะได้รอบหนึ่งเหมือนกับเขาเลยนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผมนะภายในสวนนะครับผมนะก็เปิดไฟ ให้สว่างนะครับผมนะตาม ทางวิ่งทางเดินนะทุกคน แล้วก็จะมี เจ้าหน้าที่รปภ.นะครับผม ให้ความ เรียบร้อยอยู่นะครับผมนะตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยความปลอดภัยนะครับผมนะคนที่มา ใช้บริการในสวนนี้นะครับผมสวนนี้ก็ ฟรีนะทุกคน บริการฟรีนะครับ
เหมือนไอ้นั่นเลย
Đã tao nói vậy luôn, tao nói tao quất rồi xong.
ถ้าพักอยู่แถวนี้น่าจะ ดีนะทุกคน ได้มาออกกำลังกายทุกค่ำนะครับผม นี่ครับ <laughs> โอ้โห ยิ่งค่ำยิ่งเยอะนะทุกคน ยิ่งค่ำยิ่งเยอะนะครับ สวนลุมพินีนะครับผม ป๊า พี่น้อง <laughs>
แบบเดินมาหรือว่าแบบ
คือปกติอะจะเดินมา เพราะบ้านแอมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าวันเนี้ย
โอ้โห ทุกคน เย็นมากนะครับผม แล้วเวลาเหงื่อออกนะครับ <laughs> ลมมันพัดมานะทุกคน ชาวต่างชาตินี่ก็ยังเข้ามาเดินอยู่นะครับผม นี่ครับผมนะ กะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้อมกะพาทุกคนมาเดินเล่นอยู่สวนลุมพินีนะครับผม ตอนเวลา 6 โมงนะครับ ก็สังเกตเห็นว่ามีผู้คนนะครับผมมาวิ่งออกกำลังกายเยอะมากนะครับผมนะ ในช่วงเวลานี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อมกะจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีครับ